ตอนนี้ก็บ่มาเพิ่มดอก มาส่ำนี้ เห็นบ่ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตน้ำให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ มาอีกแล้วค่ะ จะให้เบิ่งน้ำเด้อค่ะพี่น้อง หนึ่งดวงตาค่ะ นี่ไง เข้ามาลาย บรรยากาศตอนเช้า มื้อนี้สิมีแดดอยู่บ่จ้าค่ะ นี่กำลังขึ้นจากยอดเขาเด้อค่ะแดด ตอนนี้ก็บ่มาเพิ่มดอก มาส่ำนี้ เห็นบ่ น้ำค่ะ มาอีกแล้วเขาใหญ่ วัสลี วัสนี วัสลี วัสนี ดอกไม้เด้อค่ะ งามบ่ งาม ดอกไม้เด้อค่ะ งามบ่ งาม นะคะ ขึ้นฮอดนี่เด้อค่ะ ขึ้นฮอดนี่ บรรยากาศตอนเช้า มื้อนี้สิมีแดดอยู่บ่จ้าค่ะ นี่กำลังขึ้นจากยอดเขาเด้อค่ะแดด น้ำค่ะ มาอีกแล้วเขาใหญ่ แล้วคลองหน่อยเต็มเลยเนาะ คลองหน่อยเนาะ ค่ะ ดอกไม้เด้อค่ะ พริกเด้อค่ะ แล้ว กำลังขึ้น จากยอดเขาน้อยหนึ่ง อ่ะ ขึ้นไปดูบรรยากาศทางเทิงก็ได้เนาะค่ะเนาะ ดูน้ำต้นใหญ่ๆ ต้นอะโวคาโด อยู่ค่ะ ทางนั้นมันก็ขึ้นเทิงเพิ่นเด้อ ฮอดกอหน่อไม้เพิ่นเด้อทางนั้นค่ะ น้ำมาอีกแล้วค่ะ น้ำค่ะ มาอีกแล้วเขาใหญ่ คลองนี่มาอยู่เด้อ เนมาแต่เมื่อคืนนี่ขึ้นฮอดพี้แล้วค่ะ น้ำมาอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตน้ำให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ มาอีกแล้วค่ะ จะให้เบิ่งน้ำเด้อค่ะพี่น้อง คลองนี่มาอยู่เด้อ เนมาแต่เมื่อคืนนี่ขึ้นฮอดพี้แล้วค่ะ น้ำมาอีกแล้วค่ะ คลองนี่มาอยู่เด้อ เนมาแต่เมื่อคืนนี่ขึ้นฮอดพี้แล้วค่ะ บรรยากาศตอนเช้ามื้อนี้สิมีแดดอยู่บ่จ้าค่ะ นี่กำลังขึ้นจากยอดเขาเด้อค่ะ แดดน้อยหนึ่ง อ่ะ ขึ้นไปดูบรรยากาศทางเทิงก็ได้เนาะค่ะเนาะ ดูน้ำ มึงเนี่ย ดอกไม้หญ้าเนี่ยงามๆ เลยค่ะ วัสลี วัสนี กำลังขึ้น จากยอดเขา มึงเนี่ย ดอกไม้หญ้าเนี่ยงามๆ เลยค่ะ คลองนี่มาอยู่เด้อ เนมาแต่เมื่อคืนนี่ขึ้นฮอดพี้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็บ่มาเพิ่มดอก มาส่ำนี้ เห็นบ่ ตอนนี้ก็บ่มาเพิ่มดอก มาส่ำนี้ เห็นบ่ น้ำค่ะ มาอีกแล้วเขาใหญ่ ออกเลยค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็บ่มาเพิ่มดอก มาซ้ำนี้ มันบ่ กำลังขึ้น จากยอดเขา ตอนนี้ก็บ่มาเพิ่มดอก มาซ้ำนี้ มันบ่ น้ำมาอีกแล้วค่ะ แล้วคลองหน่อยเต็มเลยเนาะคลองหน่อยเนาะ ออกเลยค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ดอกไม้ด้วยค่ะพริกด้วยค่ะ น้ำมาอีกแล้วจ้า นี่ไงดอกไม้ย่านะงามงามนะคะ นะคะน้ำ ของนี่มาอยู่เด้อ เนมาแต่เมื่อคืนนี่คืนหอดผีนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตน้ำให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อมาอีกแล้วค่ะ จะให้เบิ่งน้ำเด้อค่ะพี่น้อง ต้นดอกไม้ค่ะงามงาม ต้นอะโวคาโดนะคะ ใหญ่แล้วพี่หนาอาจจะเป็นเนาะค่ะเนี่ยหนึ่งดวงตาค่ะ นี่ เข้ามาลาย ต้นดอกไม้ค่ะงามงาม ต้นอะโวคาโดนะคะ ใหญ่แล้วพี่หนาอาจจะเป็นเนาะค่ะเนี่ย ตอนนี้ก็บ่มาเพิ่มดอก มาซ้ำนี้ มันบ่ โอ้ แต่งตัวเสร็จยังคะ น้ำมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง มืดบอกค่ะ แล้วคลองหน่อยเต็มแล้วเนาะคลองหน่อยเนาะ ใหญ่นะมันหนักหลาย ฝนตกมันเลยโขน ก็เลยหาใหม่ปักไว้ น้ำมาอีกแล้วค่ะ